สวัสดีชาวสับปะรดสีนะครับอ่ากลับมาพบกับช่อง binbrom อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตให้ชมกันนะครับว่า อ่าแทงไว้หนึ่งปีเนี่ยเราจะมีกี่ต้นนะฮะอ่าหลังจากที่เรา เริ่มโปรเจกต์นี้กันช่วงตั้งแต่วันประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเท่าไหร่แล้วล่ะกุมภามีนาเมษาพฤษภา เพิ่งจะเริ่มต้นมิถุนาก็คร่าวๆอยู่ที่ราวๆประมาณ สาม เดือน นิดๆนะฮะ สาม เดือนนิดๆเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะฮะหลังจากที่เราแทงไว้นะครับอ่าดูต้นที่กำลังถ่ายอยู่ต้นนี้ก่อนเลยนะครับ เจ้า Neoregelia Paladin นะครับพาลาดิน คราวที่แล้วที่เราแทงไว้มันเป็นยังเป็นหน่อเล็กๆอยู่นะฮะนี่เรามาดูกัน สาม เดือนผ่านไปวันนี้โอ้โหเขาโตขึ้นเยอะมากเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับ นี่วันนี้เนี่ย นับจำนวนหน่อก่อนนะฮะเราดูจากด้านข้างตรงนี้เรามีหนึ่งนะฮะนี่นี่หน่อที่สองแล้วก็โอ้โหมีถึง สามหน่อเลยนะฮะโอ้โหประทับใจจริงๆได้มาถึง สามหน่อเลยนะครับแล้วก็เรามาเช็คด่างกันนะฮะหน่อเล็กสุดนี่ด่างทุกใบ หน่อนี้โอ้ก็ด่างทุกใบนะฮะอ่าดูซิ อ่าหน่อนี้ด่างทุกใบมีอันนี้ขาดขาดแหว่งแหว่งไปหน่อยเนี่ยใบนี้แหว่งแหว่งไปหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโตขึ้นอาจจะเต็มก็ได้นะฮะส่วนอันนี้ ด่างทุกใบนะครับโอ้พลดิน ให้ผลผลิตเรามาแล้วสามหน่อนะครับด่างสวยทุกใบเลยนะฮะเยี่ยมมากเลย ไซส์อ่ะเรามาดูไซส์กันจริงๆถ้าอยากทำจำนวนเยอะๆนะฮะไซส์เนี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือใบยาวๆหนึ่ง สอง สามเนี่ยอันเนี้ยสามใบหน่อเนี้ย ตัดได้แล้วนะฮะถ้าถ้าจริงๆถ้าเราอยากให้เขาถ้าเราอยากทำจำนวนเยอะๆนะครับนี่หน่อนี้ตัดได้แล้วใช้ได้เลยนะฮะหน่อนี้ หน่อนี้เอาเข้าจริงๆนะตามความรู้สึกผมนะฮะที่กำลังจับอยู่เนี่ยนะฮะถ้าตัดแล้วไปล่อรากเนี่ยก็ตัดได้เลยเหมือนกันนะครับใช้ได้แล้วนะฮะเนี่ยหน่อไซส์นี้เนี่ยนะฮะเราดูที่ตรงโคนตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลแล้วนะฮะเนี่ยใช้ได้ละอันนี้ตัดได้เลยนะครับส่วนหน่อที่เล็กที่สุดหน่อที่เล็กที่สุดหน่อนี้อันนี้รออีกแป๊บหนึ่งผมว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่งก็ก็ตัดได้แล้วหน่อนี้นะฮะประมาณเดือนหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับก็พาลาดินตัดได้แล้วนะฮะตอนนี้ตัดได้แล้วสองหน่อแล้วก็มีออกมาให้เราทั้งหมดสามหน่อดังนั้นพาลาดินนำหน้าไปเลยนะได้มาถึงสามหน่อด้วยกันนะครับ นะต้นต่อมานะครับเจ้ามอสคิโต้นะครับมอสคิโต้เราได้หน่อมาขนาดโหใช้ได้เลยหนึ่งหน่อถ้วนนะฮะโหมีหนึ่งหน่อถ้วนจริงๆนะ รอบๆยังไม่มีออกมาเลยนะครับ แสดงว่ารอบนี้แทงออกมาหนึ่ง แต่ว่าเป็นหนึ่งที่ด่างไม่มีเลยนะครับ ด่างหลุดไปเลย เรามาดูซิอ่าด้านนี้ด้านด้านนี้ด้านนี้ใบแถวๆนี้ใบนี้ไม่ด่างเลยเห็นไหมฮะเนี่ย ดังนั้นหน่อที่ออกมาแถวๆนี้ก็จะไม่ค่อยด่างนะครับ มีโอกาสที่จะไม่ค่อยด่างนะนะฮะ ดังนั้นหน่อนี้เนี่ยได้มาหนึ่งนะครับ หนึ่งที่ไม่ด่างเลยอ่ะก็ตัดได้อยู่นะ ไซส์นี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วคือตัดได้แล้วนะครับ ไซส์นี้เนี่ยนะฮะก็ อ่าวันนี้ผมถือโอกาสตัดเลยแล้วกันนะครับ ก็แหย่กรรไกรเข้าไปใกล้ๆโคนนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ ชับเลยนะฮะ ได้มา แล้วหนึ่งแบบที่ไม่ด่างนะครับ ก็ ตัดวันนี้เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ผลิตหน่อออกมาเพิ่มแล้วกันนะฮะ รอบต่อไปอาจจะสอง อาจจะหนึ่ง อาจจะสองก็ได้นะฮะ เราไม่รู้แต่มีโอกาสลุ้นก็ไปลุ้นกันนะฮะว่าเขาจะออกหน่อด่างมาให้เราไหมตอนนี้ อ่ามอสกิโต้ให้เรามาแล้วหนึ่งซึ่งตัดแล้วนะครับ แต่ว่ารากยังไม่มานะ รากยังไม่มาต้องไป ล่อรากก่อนนะครับอ่าล่อรากง่ายเลยก็จริงๆถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะฮะเดี๋ยวรอให้แผลแห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็จะฝากไว้กับต้นข้างๆนี่แหละเจ้าซันคิงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวฝากไว้กับซันคิงเนี่ยฝากไว้กับก้านช่อดอกตรงนี้เลยอ่านี่นะครับนี่มอสคีโต้ ได้มาแล้วหนึ่งนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับของโปรแกรมนี้นะครับก็คือเจ้าแบนชีนะครับแบนชีที่แทงไว้อ่าตอนนี้หน่อเขาเริ่มมาแล้วนะฮะนี่หน่อที่หนึ่งนะครับตอนนั้นถ้าถ้าจำไม่ผิดนะแบนชีแทง ยอดมาเยอะที่สุดเลยนะฮะเรานี้ยังมีหนึ่งนะฮะอันนี้อันที่สองยังเป็นตุ่มเล็กๆอยู่นะครับแต่ดูจากคร่าวๆตรงนี้เนี่ยน่าจะด่างอยู่เพราะมีทั้งเขียวมีทั้งขาวปนกันนะครับ แล้วก็อันนี้หน่อที่สามนั่นเองนะครับซึ่งเพิ่งจะกำลัง เริ่มออกมานั่นเองนะฮะแบนชีแบนชีดูจากตอนนี้ทั้งหมดนะรอบๆนี่ทั้งหมดเนี่ยแทงออกมาทั้งหมดสามนะครับแต่ขนาดหน่อยังเล็กไม่เท่ายังเล็กนะยังสู้พาลาดินไม่ได้เลยนะฮะอย่างนี้ก็ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับไม่ตัดไม่อะไรนะฮะไม่ยุ่งเลยนะครับสภาพความด่างของหน่อโอ้โห ด่างขอบขาวข้างในเขียวมาเต็มนะครับอันนี้ไม่น่าจะกลายเป็นเผือกแน่ๆนะฮะนี่ใช้ได้เลยหน่อที่หน่อแรกนะหน่อที่สองอันนี้ก็ ด่างขอบพอดีข้างในเขียวเต็มนะครับก็ไม่น่าจะเป็นเผือกเช่นเดียวกันนะครับส่วนเจ้าหน่อที่เป็นตุ่มเล็กๆเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะมีทั้งขาวเขียวขาวสลับกันแบบนี้อันนี้โอกาสที่เขาจะด่างดีก็ก็มีนะครับอาจจะไม่เผือกเช่นเดียวกันนะฮะก็สรุปว่านะครับแบนชีแบนชีได้มาสามนะฮะซึ่งตอนนี้ยังไม่ยังไม่ตัดแล้วกันนะฮะก็จะทิ้งเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับน่าจะกว่าจะตัดได้น่าจะอีกประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับนะให้เขาใหญ่กว่านี้ให้ใบสัก สามสี่ ใบยาวๆก่อนนะฮะช่วงนั้นเราค่อยมาตัดกันนะฮะแล้วก็อันนี้มันผ่านมาแล้วสามเดือนคิดว่าน่าจะน่าจะหมดปุ๋ยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะก็ คิดว่าเราน่าจะได้เติมปุ๋ยเข้าไปด้วยนะครับ ทั้งสามต้นเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาออสโมโคสเนี่ยนะมาหยอดมาเติมไว้ข้างๆเนี่ยแบบเนี้ยเติมไว้ข้างๆอย่างนี้ด้วยนะครับโรยไว้นะฮะเพื่อบำรุงให้เขาได้สารอาหารเพิ่มเติมมากขึ้นนะฮะอาจจะได้หน่อให้เรามากขึ้นนะครับอ่ะ ก็สรุปวันนี้นะฮะหลังจากที่ผ่านมาสามเดือนนะครับพาลาดินนะมีอยู่สามนะครับมอสคิโต้มีหนึ่งนะครับแล้วก็บานชีตอนนี้ออกมาแล้วสามเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามา รอลุ้นดูนะครับว่าครบปีหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะตัดได้เท่าไหร่นะฮะถ้าพาลาดินได้สักเอาผมตีไว้นะสักประมาณแปดหน่อนะฮะเนี่ยผมโอเคนะฮะอันนี้สักห้าหน่อแล้วกันนะต้นเล็กเนี่ยต้นเล็กสักห้าแล้วกันส่วนแบนชีขอสักประมาณแปดแล้วกันนะฮะคิดว่าน่าจะได้นะแปดนะฮะนี่ก็น่าจะได้สักแปด ต้นเล็กๆเนี่ยอาจจะได้แค่ห้าน่าจะหมดกำลังแล้วนะครับก็ เดี๋ยวมารอกันแต่ถ้าได้แต่ถ้าทั้งสามนี่ได้ถึงสิบนี่โอ้โหประทับใจเลยนะฮะใช้ได้เลย อ่าโอเคยังไงก็ ถูกใจอย่าลืมนะครับกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับติดตามดูคลิปกันต่อนะครับแล้วก็เรามา รอลุ้นกันนะครับจนถึงต้นปีหน้าเลยเดือนกุมภาพันธ์ว่าเราจะได้ทั้งหมด กี่หน่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ